ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวับอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อโอเคปะ เจอกันอีกแล้วใน Arena Breakout นะครับผม และถึงแม้นี่จะไม่ใช่สิ้นเดือนของเดือนวันใหม่ แต่อย่างน้อยก็มีโหมดใหม่มาให้เล่นกันแล้ว ซึ่งโหมดใหม่นี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษสำคัญเท่าไหร่นะครับ เอาของเดิมมาต่อยอดซะมากกว่า แบบว่า เป็นช่วงกลางคืนหมอกหนาๆฝนตกแล้วก็มีให้ล่า เขาเรียกว่าล่าอะไรวะ พวกแบบพวกส่งเอกสารน่ะ เอารูปภาพไปต่อไอ้ให้ครบแล้วเพื่อรับรางวัลอะไรพวกเนี้ยน่าสนใจอยู่นะผมว่าอย่างน้อยก็ไปตอนกลางคืนอ่ะผมเลยชอบอะไรกลางคืนกลางคืนเนี่ยชอบเลย เผื่อผู้พัฒนาเกมจะสนใจนะทำเป็นนี่เลย Arena ยุคกลางอ่ะแบบว่าโยนขวานโยนมีดใส่กันถือโล่ฟันกันอะไรเงี้ยน่าจะสนุกนะ <laughs> แล้วมันไม่เปิดเป็นเกมใหม่เลยวะที่จะมีปืนไว้ทำไมวะเนี่ย what the fuck จะให้ดีนะ กินเนื้อหมาเพื่อเพิ่มเลือดบอกเลยว่าโคตร อุ้ยข้างหน้ามีเสียงปืนว่ะสงสัยยิงกันแย่งเนื้อหมา อุ้ยอุ้ยเดือดเดือดอุ้ย บนหัวมีการเคลื่อนไหว หวังว่าเขาจะไม่เห็นเรานะ ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยแบบ มันค่อนข้างเห็นกันยากนิดนึง เจอละเจอละเดี๋ยวผมจะรอให้มันนิ่งนะครับ ตายเหลืออีกตัวหนึ่ง แมปกลางคืนอย่างเงี้ย หมอบลงไปเฉยๆก็มองไม่เห็นกันแล้วอ่ะโคตรดี ดีเลยวิ่งอย่างนั้นแหละไอ้หนู เดี๋ยวมึงเจอกูวิ่งอ้อม กลางคืนมันเล่นง่ายอย่างนี้แหละ บทมันจะวิ่งอ้อมก็วิ่งอ้อมกันง่ายๆไปไหนแล้ววะ มันก็ยังวิ่งอยู่แถวนี้อยู่นะล่าสุด มึงกระพริบตาที่นั่นๆใช่ปะใช่ปะ ใช่ป่าวะ เอามันยิงกับเพื่อนเรานี่หว่าใช่ปะ ไม่ใช่ว่ะมันยังรอดอยู่ วิ่งต่อไปปล่อยมันให้ได้ไปกินข้าวกับพ่อกับแม่ก่อน เราแค่รอจังหวะดีๆแล้วค่อยลุกขึ้นสอย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งไอ้เหี้ยเบอร์หนึ่งมันแย่งเหยื่อกูแล้ว เรียบร้อยกูโดนเพื่อนแย่งคิว ไอ้มัวแต่ลีลาไงเพื่อนแม่งอ้อมขึ้นฝั่งเนินที่อยู่เหนือกว่ายิงซะจบเกม อดแดก เปิดโอ้ลูกซอง อยากจะเป็นจอห์นวิกแต่เป็นได้แค่ดิกเดินดิน เฮ้ย สมเพช ตอนนี้เราก็มาดักจุดเกิดของเหล่าทหารส่งเอกสารอีกที่หนึ่งนะที่สถานีขนส่ง พอเห็นว่ามันเกิดใหม่เราอยู่ใกล้พอดีก็เลยวิ่งมาเผื่อจะมีใครบางคนวิ่งมาแบบเรา แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะวิ่งเข้ามายิงหรือวิ่งเข้ามาดักนะเราอาจจะโดนซ้อนดักอีกทีหนึ่งก็ได้ต้องระวังตัวสักนิดนึง Enemy go up risk เห็นกูแน่นอนเลยทรงนี้ โอ้ต้องได้ยิงทิ้งจนได้ จบอุตส่าห์นั่งดักมาตั้งนาน เปรตเอ้ย แผนอาจจะยังไม่แตกสักทีเดียวนะอาจจะมีคนดักอยู่รอบๆไม่แน่ไม่แน่เฮ้ย มันยิงเพื่อนเหรอ เฮ้ยมึงไม่ยิงมาหน่อยเหรอเพื่อน อ้าวโดนแล้วนะอกแดงนะอกแดงนะอีกสองไม่ตายนะไม่ยิงอ่ะ ไอพวกจิ้งจอกนี่รู้สึกว่าถ้าเราไม่ยิงมันทิ้งเนี่ยมันจะยังไม่สุ่มเกิดใหม่นะจนกว่าไอ้ตี้เก่าจะตาย เนี่ยขึ้นแล้วเดี๋ยวอีกสักพักมันจะไปเกิดอีกที่นึง เราแค่ต้องรอว่าจะไปเกิดไหนแต่ตอนเนี้ยรอได้เลยรอคนมายิงหัวได้เลยแม่งรู้จุดละ เข้าไปค้นของหน่อยก็ได้วะ ไม่เห็นมัน drop เลยอ่ะเพื่อนเราเอาไปแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้นี่มันมือไวจังวะ มาถึงก็หยิบเปือบหยิบเปือบ แม่งมือหรือเครื่องดูดฝุ่น โอ้เซ็งเป็ดอดได้เลยสติกเกอร์สแตมมาไปแปะจรวด20 นาทีแล้วเดี๋ยวผมว่าจะ rematch ดีกว่าเพราะว่าผมไม่ได้มาเก็บไอ้พวกจิ้งจอกหรอกผมมาเพื่อล่า ล่านั่นแหละคือสิ่งที่ผมมานี่เฮ้ย แต่โอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ยโดนดักแดก เล็งผิดเป้า ครับเกมที่2เหมือนเดิมครับมาดักแดกไอ้พวกที่จะมาแดกจิ้งจอกเป็นอาหารเย็น ข้างหน้าเราเป็นกลุ่มจิ้งจอกและไม่แน่ว่าอาจจะมีคนมาล่ามัน แต่นี่ก็รอมาจนถึงเลย23 นาทีแล้วยังไม่มีใครมาเลย ถ้าให้ผมเดานะ แม่งมันดักเหมือนกันแน่ๆเลยไอ้ทรงเนี้ยไอ้คนมาล่าก็จิ้งจอกหัวหมอเหมือนกันไม่ต่างกันมากหรอก ก็คงเหมือนเรานี่แหละ รอแค่เผลอ แล้วก็ตะครุบเหยื่อ ออกล่ากันเป็นฝูง แต่โชคดีที่แมปเนี้ยไอ้ มันโหมดเนี้ยมันเล่นได้แค่เป็นคู่มันไม่มีแบบทีม4อะไรเงี้ย มันมีแค่ทีม2ตอนแรกก็นึกว่าบั๊ก มาแค่2คนที่ไหนได้มันเป็นโหมดทีม2โหมดดูโอ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เคยเห็นโหมดดูโอในเกม Arena นะสำหรับผม นอกจากไอ้โหมด team deathmatch แบบ fight กันแบบว่าฝั่งละ8คนนะนั่นอีกเรื่องหนึ่ง อันนั้นเยอะไป โอ้ยเชี่ยเกือบอ่านไม่ทัน มาแล้วฮะเหยื่อของเรากูกะแล้วเชียว ว่าต้องมีคน มากูรอมึงแค่กินเหยื่อกูเท่านั้นแหละมากินชีสจะกูวางล่อหน่อยไอ้หนู ตายเอาเฮ้ยมันแค่ล้มอาจจะมีอีกตัวหนึ่ง เพื่อนแกอยู่ไหนไอ้หนูบอกมาไม่งั้นแกตาย เหมือนจะไม่มีปากไว้พูดแล้วสินะ โชคร้ายนะที่ของของแกต้องตกอยู่ในมือฉัน <laughs> โอ้ ดูท่าพวกแกคงจะไม่ค่อยลงทุนสักเท่าไหร่ถ้าเกียร์แกหนากว่านี้สักเกียร์5แกฉันอาจจะตายแล้วก็ได้นะถ้าแกเหยียบหัวฉันเมื่อกี้ มันอาจจะขึ้นว่าสาเหตุการตายโดนคนที่หนัก60 โลเหยียบหัวแบะอะไรเงี้ย มาแล้วไอ้ปลาเสวยมาให้กูกินเหยื่อมา Let's go baby God damn แม่ไม่น่าเชื่อว่าการนอนในศพเพื่อนมันเนี่ยจะเนียนตาได้ขนาดนี้ แกคงมองไม่เห็นความสูงของหญ้าที่มันเลยหัวฉันขึ้นไปอีกละสิท่า ก็แง่แหละแกสายตาสั้นแถมตาแกก็เบลอต้องใส่แว่นไอ้มนุษย์สีตาอย่างเองอ่ะมันจะไปมองเห็นอะไรที่อยู่ในหญ้าได้ยังไงวะ มองไม่เห็นหรอกเว้ย โดนหนอนตะเภากินตายซะ อย่างน้อยเขาก็มีของดีมาให้เรานะไม่ได้วิ่งมาตัวเปล่าๆแล้วก็สติ๊กเกอร์2อันก็เจ๋งดีอะ ได้เวลาออกกันแล้วอะ เชี่ยสติ๊กเกอร์สแตมป์ใบหวยงวดหน้าออกอะไรครับเนี่ยโอ้โห ไม่มีแล้วเอาแป้งขูดต้นกล้วยเอาสติ๊กเกอร์มาแปะกระดาษแล้วโผล่เป็นตัวเลขอย่างเดียวโคตรเจ๋ง เฮ้ยเริ่มมาก็เดือดเลยเหรอ อุ้ยเพื่อนตายปะน่ะ นี่สำหรับคู่หูฉันไอสัตว์นรกเอ้ย เกิดมาจากขี้ก็ต้องกลายเป็นขี้ครั้งหนึ่งให้ปุ๋ยธรรมชาติ ไม่รู้ว่ามันมีเพื่อนเหลืออยู่อีกตัวหรือเปล่าอะแต่ก็ต้องระวังไว้ก่อน โดยเฉพาะไอเสียงข้างหน้าที่ไม่รู้เป็นบอทหรือเปล่าด้วย แค่เดินออกมาเผยตัวอย่างช้าๆไอ้หนูแกจะไม่เจ็บตัวเลยอามิงโก โอเคบอท แม่งบอท ให้ตายเถอะ ไหนขอดูคนไทยหัวใจ DMR หน่อยสิว่าแกพก M14 ยัดลูกอะไรมาทำไมเพื่อนของฉันถึงลงไปหัวกิ้งทิ่มดินอย่างนั้น แกคงต้องโอ้ M80 ลูกมาตรฐานนี่ แกก็เป็นคนมีรสนิยมใช้ได้นะ เสียอย่างเดียวอ่ะคู่หูแกอยู่ไหนวะไอ้หนู เริ่มหลอนยาแล้วไอ้เหี้ยทรงเนี้ยกู แบบนี้มันก็สนุกดีนะเวลาแบบว่าเรามองกันไม่เห็นอะไรเงี้ยเรากดนอนปุ๊บฝั่งนู้นมองไม่เห็นเราเลยนะเว้ยถ้ามันแบบมันไม่ปรับแสงจอหรือสีสดน่ะมองออกยากมากอ่ะยิ่งมองลงที่ต่ำแล้วมันมืดอ่ะมองเห็นคนนอนยากแบบเหี้ยเลย สนุกสนุกโหมดนี้บอกเลยสนุกมากสำหรับผม เหลืออยู่โหมดเดียวแล้วล่ะโหมดยุคกลาง โยนขี้ใส่หน้าแล้วติดพิษอะไรเงี้ยมาเลยผมอยากเล่นเลยถ้ามาผมรอเล่นเลยสุดยอด ใครจะทำไว้เหี้ย มันต้องเป็นคนยังไงวะ ไปแล้วฮะเจอกัน let's go.